ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ตรงนี้จะมีแก้วน้ำวางให้อีกเป็นสองตำแหน่งนะครับแต่เยอะมากกว่าถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาจะมีตรงนี้แค่หนึ่งตำแหน่งขอบสิบแปดนะครับสองหกห้านะหกศูนย์ อาร์ สิบแปด แม็กจะเป็นลายนี้เลยลายดำๆนะฮะ สวยอะ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกับตัว Rocco นะครับ สองจุดแปด เลยนะฮะตัวนี้ ตัวแคป นะครับผมเป็น Rocco Superflex Suspension นะครับเรามาดู ตัว By Eco Sticker ของเขาก่อนนะครับ ก็คืออย่างที่บอกตัวนี้นะครับอยู่ที่ สิบสามจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับเพราะว่าเป็นเครื่อง สองจุดแปด เนาะก็จะกินน้ำมันกว่าปกตินิดนึงครับแต่ระบบที่ เขาให้มานั้นค่อนข้างที่จะ ครบครันเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกกลุ่มของ ถุงลมเจ็ดตำแหน่งนะครับระบบ ออกตัวทางลาดชัน เอช เอ ซี นะครับพวกควบคุมความเร็วลงทางลาดชันด้วย ดี เอ ซี นะฮะ วี เอส ซี ที อาร์ ซี ที เอส ซี นี่ให้มาอยู่แล้ว นะครับผม เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อพร้อมดิฟล็อก ที่เฟืองท้าย นะครับมีกล้องมองหลังสัญญาณเตือนด้านท้ายนะครับ มี cruise control นะครับวิทยุแปดนิ้ว รองรับ Apple CarPlay นะครับ Android Auto Air Auto พวงมาลัยเกียร์หุ้มหนังนะครับมา เรามาดูกันนะครับ นี่จะเป็นภายในของเขานะครับตัว Rocco นะครับ สองจุดแปด เลยนะครับนี่นะครับ ดูกันทีละนิดนะครับตัวแรกเลย Air Auto นะครับตัวนี้ Rocco สองจุดแปด นะครับ โฟร์ wheel นะครับตัวนี้เป็น โฟร์ wheel นะ นี่นะครับมี Air Auto มาให้นะครับ ยู เอส บี มาให้นี่ครับ ดี เอ ซี คือระบบลงทางลาดชันนะครับ ที อาร์ ซี นะครับ แล้วก็ตัว High Four Low นะครับมีหมดเลยนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์จะประมาณนี้นะครับเบาะหนังครับตัวนี้เป็นเบาะหนัง นะครับ จะตกแต่งด้วยเหมือนเป็น piano black นะตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น หนังทั้งหมดเลยนะฮะ ก็จะดูหรูหรานะครับ ตัวกระจกเป็นออโต้นะครับสองฝั่งเลยนะฮะ อันนี้จะเป็นตัว cab นะครับก็น่าจะเท่ากับทุกตัวนะครับ อ่าจะกว้างขวางนะครับส่วนตัวบุภายในนั้นจะเป็นสีดำนะครับจะไม่เหมือนกลุ่มรถของ พวก อันนี้เท่าไหร่จะเป็นสีดำ ถ้าส่วนมากจะเป็นสีครีมเนาะ เป็นครีมขาวถ้าเป็นพวกตัวอื่น นะครับลองดูนะครับตัวนี้จะเป็นถุงลมนิรภัยเจ็ดตำแหน่งนะครับจะสังเกตได้นะครับ หนึ่งนะครับ สองหัวของขับสามนะครับม่านสี่นะครับนี่นะครับ เอส เอ เอส Airbag นี่นะครับตรงนี้ด้วยนะครับ เจ็ดตำแหน่งเลยนะครับถุงลมนิรภัย มีเบาบันไดมาให้นะครับ เยอะนะ ตัว Rocco นะครับมีนี่ให้นะครับ กล้องมองหลังนะครับมีมาให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไปดูข้างท้ายกันนะครับ ตัวนี้นะฮะ จะเป็นช่วงล่างเขานะครับ แหนบบนเพลานะฮะ อยู่แล้วมีผ่อนแรงฝาท้ายมาให้นะครับนี่นะฮะสังเกตเห็นจะมีผ่อนแรงฝาท้าย มาให้มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นรมดำนะครับตัวกันชนท้ายไม่ใช่โครเมียมเนาะจะเป็นรมดำ ไฟท้ายแบบใหม่นะครับ แล้วก็จะมีชุดอุปกรณ์ตกแต่งตรงนี้นะฮะ ตัวนี้หนึ่งล้าน ห้าหมื่นเก้าพันนะครับ นี่นะครับตัวนี้จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับมีระบบ Push Start นะครับ Cruise Control แล้วก็ตรงนี้ตกแต่งด้วย Piano Black นะฮะ นะครับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตรงนี้ มีมาให้นะครับ Eco Mode Power Mode ปกตินะครับ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ตรงนี้จะมีแก้วน้ำวางให้อีกเป็นสองตำแหน่งนะครับจะเยอะมากกว่าถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาจะมีตรงนี้แค่หนึ่งตำแหน่งนะครับ นี่จะเป็นระบบ ของเขานะครับ Rocco เรามาดูที่ยางนะครับ ตัวนี้ยางจะเป็น Dunlop นะครับ ขอบสิบแปดนะครับสองหกห้านะหกศูนย์ อาร์ สิบแปด แม็กจะเป็นลายนี้เลยลายดำๆนะฮะ ดำเงานะฮะตัวนี้จะเป็นลายดำเงาเลยนะครับ ก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งดูดุนะดุดัน นะครับ ตัวนี้ก็ยังจะไม่มีตัวแถมที่เป็นบังโคลนมาให้เนาะอันนี้ต้องไปขอเซ เซลแถมการเอาเองเนาะตัวนี้นะครับ แล้วแต่คนจะชอบเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตนะ โอ้ถังน้ำมันเป็นพลาสติกแล้วนะครับนี่แอบเคาะตรงนี้ถังน้ำมันทุกรุ่นน่าจะเป็นถังพลาสติกหมดแล้ว นะฮะ ข้อดีคือไม่เป็นสนิมนะครับ ตัวนี้ล้อยางอะไหล่จะเป็นแม็กนะครับ ยางอะไหล่จะเป็นแม็กนะฮะ นี่ให้ดูนะครับ ยางอะไหล่จะเป็นแม็กเรียบร้อย แล้วก็ตัว Max Liner ก็จะแถมมาให้เลยนะครับไม่ใช่ของศูนย์ นะครับ ตัวนี้ roll bar จะให้มาอยู่แล้วนะครับจากโรงงานเลยนะครับแทบไม่ต้องแต่งเลยเนาะ Rocco เดี๋ยวผมจะให้ดูรอบๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่สนใจนะฮะ ราคา หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครื่อง สองจุดแปด